คำชา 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 สวัสดีค่ะ หนูชื่อมูเล่อร์ค่ะ หนูอายุสิบเก้าปีค่ะ หนูเป็นผู้หญิงค่ะ วันนี้มาขอรายงานตัวค่ะ อาจจะมืดๆนะคะ อากาศที่บ้านหนูมันมืดค่ะ สวัสดีมูเล่อร์ หนูชื่อมูเล่อร์ค่ะ หนูอยู่กับแม่สองคนค่ะ หนูเป็นนกค่ะ นกที่น่ารัก หนูอยู่กับแม่ค่ะ หนูรักแม่ สวัสดีค่ะมูเล่อร์ มูเล่อร์มาแล้ว มูเล่อร์มาหาแล้ว มูเล่อร์รายงานตัวค่ะ มูเล่อร์ขา สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มูเล่อร์ขา มูเล่อร์ อุ๊ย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 เป็นอะไร สวัสดีค่ะ